ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่มีเรื่องราวร่วมกันมานานนะคะ เรื่องราวดีๆ ก็เมื่อสักครู่นี้คุณปูแบล็คเฮดร้องเพลงฉันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เป็นเพลงของคุณปูเองนะคะ ส่วนคุณนุกซี่ก็ร้องเพลงฉันดีใจที่มีเธอ ทั้งคู่เนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคเพราะว่าคุณนุกซี่ไปตรวจพบมะเร็งเต้านมนะคะ ซึ่งบรรยากาศงานสวดอภิธรรมคุณนุกซี่อัญพัชญ์วันแรกเนี่ยมีทั้งเพื่อนดารานักแสดงมาร่วมอาลัยกันอย่างคับคั่ง ด้านครอบครัวรวมถึงคุณปูแบล็คเฮดตอนนี้ยังคงเศร้าโศกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบรรยากาศที่ศาลา1วัดบึงทองหลางเขตบางกะปิกรุงเทพค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานศพของคุณนุกซี่อัญพัชญ์วัฒนาตันติรัตน์และเธอเนี่ยมีตำแหน่งเป็น Top Pretty Thailand ในปี 2016 ด้วยนะคะ เป็นแฟนสาวของคุณปูแบล็คเฮดอายุห่างกัน 18 ปี แต่ต้องบอกว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคค่ะ ซึ่งคุณปูแบล็คเฮดเป็นนักร้องร็อกเกอร์ชื่อดัง โดยคุณนุกซี่ได้จากไปอย่างสงบด้วยวัย 33 ปี ด้วยโรคมะเร็งเต้านมลามขึ้นสมองในช่วงเมื่อวานนี้ก็คือเวลา 22:12 น.ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หลังจากที่คุณนุกซี่ต่อสู้กับโรคร้ายมานานกว่า 1 ปี โดยไปตรวจพบมะเร็งเต้านมในเดือนมีนาคมปี 64 ก็คือปีที่แล้วในช่วงมีนาคมเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วไปเจอเป็นระยะที่ 2-3 รักษามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 65 แต่ว่ามะเร็งได้ลามไปที่สมอง ก่อนหน้านี้คุณนุกซี่มีการทำคีโมเต้านม 18 ครั้ง และต้องฉายแสงอีก 10 ครั้งครั้งนี้ทำให้เธอต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลานานจนทำให้แขนขาเนี่ยอ่อนแรงนะคะ ขามีอาการลีบจนเสียชีวิตในที่สุด โดยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 26 มีนาคม คุณปูแบล็คเฮดค่ะ ได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ โดยโพสต์คำพูดที่ว่าหนูเป็นห่วงพี่ที่สุด ห่วงยิ่งกว่าตัวเองซะอีก หนูจะสู้กับมันและจะอยู่กับพี่อีกนานๆ หลับให้สบายนะ สุดที่รักของพี่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้นเหมือนคุณปูเนี่ยก็ไปเอาคำพูดของคุณนุกซี่ในช่วงที่เธอยังมีชีวิตอยู่นะคะ มาโค้ดเป็นคำพูดตอนแรก
ค่ะ
เพราะว่าคุณนุกซี่ก็บอกว่าอยากจะอยู่กับคุณปูไปนานๆ โดยการสวดพระอภิธรรมคืนนี้ค่ะ ก็มีทั้งคุณเจเจตรินนะคะมาร่วมงาน มีคุณสายป่านอภิญญา คุณอีฟวงฟลาย คุณอิงอชิตะปราโมทณอยุธยา คุณแมวจีรศักดิ์ คุณฟ้าปัญชลี มีคุณกบแท็กซี่ คุณแนบเรโทรสเปกแล้วก็อีกหลายคน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนของคุณปูแบล็คเฮดบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า ทุกคนก็ต่างไปให้กำลังใจคุณปูด้วยนะคะ ซึ่งคุณปูค่ะ ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคุณนุกซี่ ปรากฏว่าสายตาเศร้ามาก แล้วก็นั่งเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างเลย และเดี๋ยวมีการแถลงเปิดใจกับสื่อมวลชนหลังจากสวดพระอภิธรรมคืนแรกเสร็จในเวลา 18:30 น.ด้วยนะคะ โดยพิธีสวดอภิธรรมคุณนุกซี่อัญพัชญ์จะมีการสวดในเวลา 18 น.ที่ศาลา1วัดบึงทองหลาง ตั้งแต่วันที่ 27-31 มีนาคม รวมสวดทั้งหมด 5 วัน และจะประชุมเพลิงในวันที่ 1 เมษายน เวลา 16 น.โดยแขกและสื่อมวลชนที่เข้าร่วมงานจะต้องตรวจ ATK นำผลมายืนยันหน้างานก่อนด้วย และสำหรับประวัติของคุณนุกซี่เกิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 2531 ปัจจุบันนี้มีอายุ 34 ปีนะคะ เธอเริ่มทำงานก็คือหาเลี้ยงชีพ หลังจากเธอจบม.6 ค่ะ หารายได้จุนเจือครอบครัว ตั้งแต่ไปขายของตามตลาดนัด จนกระทั่งชีวิตพลิกผันนะคะ เข้ามาสู่วงการพริตตี้สาวเงินล้านระดับท็อปของวงการ แถมพ่วงตำแหน่งด้วยก็คือ Top Pretty Thailand 2016 และต่อมาเธอก็พบรักกับคุณปูแบล็กเฮดหลังเจอกันในรายการหนึ่ง แล้วก็เริ่มสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งที่ร้านต้มเลือดหมู แม้ว่าจะมีอายุห่างกันถึง 18 ปี แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยจับมือฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็คำวิจารณ์ต่างๆ มาด้วยกันถึง 6 ปีนะคะ จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยรักกันมาก คุณปูก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าโอ้โห
ค่ะ
คนนี้ใช่เลย แล้วในช่วงที่คุณนุกซี่เริ่มตรวจพบว่าเป็นมะเร็งแล้วเธอต้องทำคีโมเนี่ยผมเธอร่วงใช่ไหมคะ
อืม
คุณนุกซี่โกนหัว จากนั้นคุณปูก็เลยโกนหัวเป็นเพื่อนด้วย
ค่ะ
ในตอนนั้นนะคะ ก็แสดงถึงความรักที่มีกับคุณนุกซี่ แล้วก็ช่วงที่รักษาที่โรงพยาบาลก็คือเฝ้าไม่ห่างเลย ก็
นะคะ วันนี้ก็ถือว่าทางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงนะคะร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ไปร่วมแสดงความเสียใจกับคุณปู แบล็คเฮดแล้วก็ครอบครัวของคุณนุชซี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเราจะดูสถิติในแต่ละปีเนี่ยจะพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านมเป็นจำนวนมากเลยนะคะจริงๆทั้งผู้ชายด้วยแล้วก็ผู้หญิงด้วยแต่ว่าผู้หญิงจะเป็นสัดส่วนที่เยอะอัตราการเกิดโรคเนี่ยมีสูงขึ้นต่อเนื่องซึ่งข้อมูลล่าสุดนะคะพบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ถึงแสนรายแล้วก็เสียชีวิตเฉียดหลักแสนด้วยซึ่งพบว่าการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอันดับที่1เลยสำหรับการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งในฝ่ายหญิงนี่แหละค่ะซึ่งคุณนุกซี่ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่เจ็บป่วยด้วยโรคนี้แล้วก็จากไปล่าสุดนี้นะคะถ้าเราจะไปดูย้อนมาตั้งแต่คุณนุกซี่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเนี่ยค่ะเธอได้เข้าร่วมการถ่ายทอดประสบการณ์รักษา โรคมะเร็งนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อจะเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆกิจกรรมหลายๆหน่วยงานแล้วก็โรงพยาบาลต่างๆด้วยนะคะครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยเขียนเล่าอาการแล้วก็ขั้นตอนการรักษาผ่านบันทึกมะเร็งของเธอเองใจความช่วงหนึ่งนะคะเธอบอกว่าเป็นบันทึกมะเร็งของนุกซี่คีโมผ่านไปแล้วครั้งที่12เนี่ยผ่านไปก็เหลืออีก4ครั้งด้วยกันถามว่าครบแล้วจบการรักษาไหมก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความสงบของมะเร็งนั่นก็คือต้องไปตรวจทุก3เดือนนะคะแล้วถ้ามีความกำเริบขึ้นมาอีกก็ต้องไปคีโมอีกซึ่งถ้าคีโมครั้งที่2ต้องเปลี่ยนสูตรยาค่ะถ้าโรคกำเริบเนี่ยหมายความว่ายาสูตรเก่าเอาไม่อยู่น้องมะเร็งดื้อบางคนปีครึ่งกำเริบนะคะก็ไปซ้ำให้น้องหายดื้อบางคน 3-5 ปีถ้าน้องกลับมาก็ให้ยาอีกเพื่อให้น้องสงบแต่ถ้าน้องสงบเกิน5ปีคุณนุกซี่แชร์ว่าเหมือนกับก็ยิ้มกว้างได้หน่อยเพราะว่ามะเร็งเนี่ยอาจจะโบกมือบ๊ายบายไม่อยู่ในร่างกายเราแล้วแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วคุณนุกซี่ก็ยังบอกว่าจะไม่ว่าจะเกิดเป็นแบบไหนเนี่ยเป็นแบบไหนถือว่าเป็นเรื่องอนาคตสิ่งที่โฟกัสคือการรักษาในปัจจุบันอะไรมาถึงก็ต้องรู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงดูแลยังไงแล้วมีปัญหาค่อยรักษากันต่อไป เขาบอกด้วยนะคะว่าให้รักตัวเองในตอนนี้รักชีวิตรักคนที่ห่วงใยรักคนที่เรียกว่าให้ความสุขกับเราอยู่ด้วยกันในแต่ละวันเนี่ยแหละค่ะ รวมไปถึงนะคะคุณนุกก็บอกว่าเหมือนกับถ้าชีวิตคนเรามันมีแค่นี้มันก็เพียงพอแล้ว
อืม
นะคะซึ่งอย่างที่เราติดตามกันว่าคุณปูแบล็กเฮดได้พูดถึงงานการสวดพระอภิธรรมที่จะมีติดต่อกัน 5 วันแล้วก็ฌาปนกิจในวันที่ 1 เมษายนนี้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เราได้ติดตามให้กำลังใจในการต่อสู้ฟันฝ่าอาการเจ็บป่วยมาด้วยกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเนี่ยเธอไปร่วมเป็นวิทยากรหลายงานเลยนะคะออกงานคู่กับคุณปูด้วยถึงแม้ว่าร่างกายของเธอจะไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ
สังเกตดูว่าต้องนั่งรถเข็นเลยนะคะ
คือเธอบอกว่ารักษาตัวไม่ได้ลงจากเตียงเนี่ย10 วันการที่เราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อขามันทำให้การเดินการใช้งานจริงมันอ่อนแรงไปอาจจะเดินไม่ค่อยถนัดในช่วงแรกที่ต้องกลับมาฟื้นฟูกล้ามเนื้อแบบนี้ค่ะแต่ต้องบอกว่าตลอดเวลาที่ป่วยมารักษาตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วจะเห็นว่าสภาพจิตใจของเธอและคุณปูเข้มแข็งมากๆ
อืม ใช่ ค่ะ อืม